ดีจ้าน้องมะปรางนะฮะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อวานก็อยู่ด้วยกันที่มหกรรมความสุขบุกโลก
ใช่ค่ะ เมื่อวานสนุกมา
ฝนฟ้าโปรยปลายลงมาพอเป็นประมาณก็เลยทำให้ไม่ร้อนจนเกินไป
ก ใช่ค่ะ
บรรยากาศนี่ก็ชุ่มฉ่ำแบบสบายๆ
ใช่ค่ะ เมื่อวานเนี่ย
เป็นยังไงเรียบร้อยดีแล้วก็มีความสุขกันทั่วหน้าเมื่อวานนี้ทวิตเตอร์เห็นว่าติดแฮชแท็กกันนี่มากที่สุด
มี ใช่ค่ะความสุขบุกโลกนี่ติดอันดับหนึ่งของเทรนด์โลกไปเลยนะคะ ต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยสนุกกันมากค่ะ สนุกกันกว่า เก้า ชั่วโมงเต็มค่ะ วันนี้เราได้ประมวลภาพมาให้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นคอนเสิร์ตเปิดนะคะ เป็นโหมโรงค่ะ เรียกได้ว่า สี่สิบห้า ชีวิตของศิลปินช่องสามนะคะ แล้วก็หลากหลายค่ายค่ะ มารวมกันค่ะ น่ารักมาก มีทั้งนักแสดง เค พี เอ็น เอ เอฟ บี ซี เทโร แล้วก็ผู้ประกาศข่าวนะคะ คึกคักมากค่ะ เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยจัดเต็ม นี่ ต่อมาค่ะ เรียกได้ว่าเสียงกรี๊ดจากผู้ชมทั้งสนามเนี่ยสนั่นเลยค่ะ นักร้องดีว่าตัวแม่หรือว่าคุณแม่ดีนะคะ พี่เบนชลาทิศนะคะจับมือสองสาวน้ำเสียงทรงพลังค่ะ พี่หญิงรัฐากับเมย่านันทวันนะคะ มาฟาดฟันกันด้วยลีลาและเสียงเพลงค่ะ แซ่บมากพี่จะได้ดูไหม
ได้ดูระหว่างกำลังเดินทางไปพอดีในรถ นั่นแหละฮะ
โอ้โห
ก่อนจะมาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็คือขบวนพาเหรด
ใช่ โอ้ขบวนพาเหรดนะคะเรียกได้ว่าอลังการดาวล้านดวงจริงๆ เริ่มต้นเลยค่ะนี่ค่ะ เปิดตัวด้วยพี่อ้ำอธิชาติค่ะ เห็นโบกธงอยู่อย่างนี้นะคะโบกไปโบกมาเนี่ย พลังเหลือล้นธงหักนะคะ จะต้องจับโคเนี่ยแล้วก็โบกต่อ อันนี้คือสี่หนุ่มดินน้ำลมไฟค่ะ เป็นการโชว์ศิลปะเพ้นตัวนะคะ เพ้นบนเรือนร่างแบบแน่นๆซิกแพคมาเต็ม อื บอยโชคชัยนะคะพี่อาร์ตชสุดค่ะ และนี่ค่ะขบวนที่สองค่ะเชียร์สตาร์เชียร์นะคะ เป็นขนนักแสดงน้องใหม่ของช่องสามกว่า เจ็ดสิบ ชีวิตค่ะ มาเป็นเชียร์ลีดเดอร์คราวนี้เป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักกวนประสาทนะคะ ในรูปแบบของอวกาศเป็นมนุษย์ต่างดาวค่ะ น่ารักมาก ต่อมาขบวนที่สามดาวเนปจูนดาวนี้นะคะ มีแต่เจ้าชายนะคะ
ว้าว
นำโดยณเดชน์บอยปกรณ์มาริโอเจมมานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหล่อกันสู้ตาย หล่อมาก
แล้วถัดมาดาวยูเรนัสเหรอ
ใช่ยูเรนัสดาวแห่งเจ้าหญิงค่ะ ทุกคนนะคะ เปลี่ยนผมเป็นสีขาวหมดเลยค่ะ เรียกได้ว่าสวยเหมือนนางฟ้าค่ะ ยาย่าคิมเบอรี่เบลล่า มากกี้และอีกหลายๆคนเลยค่ะ น่ารักมาก
สวยทุกคน
ขบวนที่ห้าดาวพฤหัสฮะ
ดาวแห่งนักรบค่ะนำทีมโดยพี่ใหญ่ค่ะ พี่เกตบรินทร์ค่ะ พี่โป๊ปพี่หมากเคนเต้ยพงศกรท็อปจรนและเดียสุริยนต์เรียกได้ว่าลีลา เอาอยู่โหมีแบบฟันดาบฟันหูเท่ ต่อไปเลยค่ะนี่ค่ะ ดาวเสาร์ค่ะ กลุ่มดาวนางพญาค่ะ
ขบวนที่หก
รวมตัวแม่และสีสันแห่งสาวลุงค่ะ วงแหวนของดาวเสาร์เนี่ยนำโดยพี่ริต้าพี่เชอรี่พี่เจนนี่พี่พลอยเชอร์มานสวยมาก ตัวแม่จริงๆค่ะ
นั่นแหละฮะ แล้วมาถึงดาวอังคารครับ
ค่ะ กลุ่มดาวเอเลี่ยนหนุ่มหล่อที่อันนี้นะคะมีคอนเซ็ปต์เป็นขี้เล่นขี้เล่นหน่อยนำโดยเจมส์จิค่ะลุยส์สกอตอเล็กธีรเดชบอมธนินและนักแสดงอีกหลายท่านค่ะ นี่อเล็กซ์ พี่หมอกล้องนะคะ ต่อมาด้วยขบวนแปดค่ะ โลกค่ะได้เหล่าผู้ประกาศสาวมาในชุดของนักบินอวกาศ นี่น่ารักมากเมื่อวานนี้มีพี่ไบรท์นะคะ พี่เอิญปารพีค่ะ พี่ซีฉัตรปวีและพี่ปูมินดานะคะ เมื่อวานพี่ยศไปดูทันไหมคะ
น้องใบเขาอินมาก
อินยังไง
เขาอินมาก
ลงมาเจอข้างล่างท่าค้างๆแบบ
ชุดเขาไม่ถอดนะ
แรงโน้มถ่วง
ถ้าเราไม่บอกให้ถอดนี่จะใส่กลับบ้าน
ไม่ถอด
เมื่อวานเมื่อวานหนูดูอยู่คนอื่นก็ไม่เห็นทำท่าเป็นโรบอคอปหนูเห็นพี่ไบร์ทคนเดียวเป็นแบบเออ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 
ใช่ไหมฮะ เออเดี๋ยวก็ทำท่าปกติใช่ไหม
คนอื่นเขาก็โบกมือกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
เขาบอกต้องเล่นใหญ่ไง
เล่นใหญ่จริงๆเราอยู่ไกลมากค่ะเราก็เห็นนี่ขบวนที่เก้าค่ะดาวศุกร์ค่ะกลุ่มดาวเอเลี่ยนสาวมากับแบบลุคสดใสน่ารักอารมณ์ดีค่ะนำโดยแมทภีรนีย์แต้วณฐพรมิวนิษฐาแล้วก็น้องมิ้นท์ชาลิดาค่ะ
เขาทำตามสัญญาค่ะ สวยอ่ะ
เรียกได้ว่ากลุ่มนี้เป็นสายแบ๊วกันทีเดียวขบวนที่สิบดาวพุธค่ะดาวนี้ออกแนวไซไฟหน่อยนำโดยนี่เลยค่ะไม่แน่ใจว่าคัดคัดตามอะไรนะคะ <laughs> พี่ปอณัฐวุฒิพี่อ่านวิทยาพี่ปอทฤษฎีแล้วก็พี่ลมพัชตะค่ะสังเกตอาวุธประจำกายค่ะเป็นอะไรคะปืนปืนฉีดน้ำ <laughs> บอกว่าพอแล้วค่ะฝนตกพอแล้วค่ะ
นะฮะ นี่
นี่เท่กันไปปิดท้ายกัน
นี่ปิดท้ายขบวนพระอาทิตย์ใช่ไหม
สวยมาก
สวยมาก
ขบวนดวงอาทิตย์นะคะร้อนจัดจ้านกับนางเอกตัวแม่สิบชีวิตนะคะนำโดยพี่แอนทองประสมค่ะพี่จอยริลณีพี่เบนพรชิตาพี่วิกกี้สุนิสาน้องน้ำตาลพี่จักรนาเพชรเซียและอีกหลายท่านค่ะสวยมากอลังการจริงๆคือเห็นแบบเบื้องหน้าขนาดนี้เบื้องหลังนี่ทาครีมกันแดดกันงักๆเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าทาครีมกันแดดก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าแบบฝนโปรยปลายมาแต่ฝนโปรยปลายเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคอะไรเลยนะคะเพราะว่าทีมนักแสดงของเราเนี่ยอึดมาก ปิดท้ายกันด้วยขบวนอัญเชิญถ้วยรางวัลค่ะเป็นพระเอกนางเอกตลอดกาลค่ะพี่หมิวลลิตากับพี่นกฉัตรชัยแล้วก็มีน้องๆข้างหน้าค่ะน้องยอสน้องแม็กมาลิกนะคะเรียกได้ว่าสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเพราะว่างานอลังการภายใต้หัวเรือใหญ่ของเราค่ะพี่ไก่วรายุทธที่จัดเต็มแบบอลังการจริงๆ
น่าเสียดายเวลาหมดนะครับท่านผู้ชมฮะว่าอย่างนั้นจะได้ดูเบื้องหน้าเบื้องหลังของฟุตบอลระหว่างทีมน้ำเงินสดกับขาวสุกเบื้องหลังทั้งหมดรายละเอียดปลีกย่อยมากมายจะไปดูกันในช่วงครอบครัวบันเทิงวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้จะจัดเต็มกันนะฮะ จัดเต็มจริงๆแต่ต้องแจ้งท่านผู้ชมนะครับเห็นน้องไมค์พิรัชต์มีอาการหอบหืบตอนซ้อมลงสนาม
ใช่ค่ะ
ล่าสุดต้องยืนยันก่อนนะครับว่าปลอดภัยดีนะฮะ
ปลอดภัยดีแล้วค่ะตอนนี้นะคะแพทย์ระบุว่า มีอาการหอบหืดกำเริบค่ะเนื่องจากพักผ่อนไม่เพียงพอและเหนื่อยมากเกินไปนะคะตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วแล้วก็วันนี้คุณหมอให้กลับไปพักฟื้นต่อได้ที่บ้านค่ะแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงเมื่อวานนะคะก็มีแพทย์สนามนะคะเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ส่งต่อที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
ส่วนเจนนี่ก็ปลอดภัยดีนะฮะ
พี่เจนนี่ค่ะเมื่อวานมีอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ ก็คือพลัดตกลงมาจากรถนะคะ ตอนนี้ก็ปลอดภัยดีแล้วค่ะ กระดูกไม่เป็นไรนะคะ ก็กล้ามเนื้อหดตัวก็พักอยู่ที่บ้านสามวันค่ะ
เป็น กล้ามเนื้อนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
นะฮะมันลื่นนะฮะ
ใช
ฝนมันต่กก็มีอะไรนิดหน่อยแต่ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีแล้วก็ปลอดภัย
ค่ะ
ขณะที่โก๊ะตี๋ ออกไปด้านหน้าสนามนะครับไปช่วยเกลี้ยกล่อมคุณสราวุธอายุสามสิบสามปีชาวโคราช
ค่ะ
ซึ่งไปปีนเสาที่ยึดเป็นฐานด้วยกับโดงสูงสักสิบเมตร
ค่ะ
โก๊ะตี๋ไปเจรจาพูดคุยถามว่าเป็นอะไรขึ้นมาทำไม ชายคนนี้บอกนะฮะคิดถึงลูกคิดถึงเมียอยู่ที่โคราชแต่ไม่มีเงินกลับบ้าน
อ๋อ
พอโก๊ะรับปากว่าเดี๋ยวลงมาจะเป็นคนขับรถพาไปส่งเอง
ใช่ค่ะคนขับรถไปส่งค่ะ
ก็เลยยอมลงมา ก่อนตำรวจจะพาตัวไปสอบสวนรับสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุเสพยาบ้าไปสองเม็ด เจ้าหน้าที่นำตัวไปดำเนินคดี
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยสามชั่วโมงนะครับโทชมะ
โอ้โห
แต่ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี นี่บริเวณด้านหน้าสนาม
ค่ะ
ขณะที่เมื่อวานนี้ช่องสาม Original เราถ่ายถึงช่วงเสร็จฟุตบอล พอหลังจากนั้นเป็น สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด ถ่ายทอด
ใช่ค่ะ
คอนเสิร์ตหล่อทะลุโลก
ใช่
นี่เป็นไฮไลท์จริงๆเพราะว่ารวมพระเอก ใหญ่ที่สุดแล้วก็มากที่สุด
สนุกมากค่ะเมื่อวานนะคะเรียกได้ว่านอกจากพระเอกนะคะ ก็มียังคู่จิ้นด้วยค่ะ โห สองชั่วโมงเต็มๆนะคะ ต้องขอขอบคุณคนดูแฟนช่องสามของเรามากๆนะคะ ที่เต็มที่กับพวกเรามาตลอด เก้า ชั่วโมงค่ะ และขอบคุณนักแสดงทุกคนด้วยที่เต็มที่กับช่องสามเราขนาดนี้นะคะ
นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้
นี่เป็นภาพความสุข
ค่ะ
ช่องสามส่งความสุขให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเป็นการตอบแทนพระคุณที่ท่านผู้ชมให้ความเมตตาช่องสามมาตลอด
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะกลับมาพบกันอีกทีในมหกรรมความสุขแบบนี้ในปีหน้า
ค่ะ
นี่คือ สี่สิบห้า ปีช่องสาม เบื้องหลังทั้งหมดทั้งช่วงฟุตบอล
ค่ะ
ทั้งช่วง พักครึ่ง
แล้วคู่จิ้นนะอู้ขำ
ค่ะ
คู่จิ้น
กัน
โอ้ยจริง
ค่ะ
มีเบื้องหลังฮะรวมถึงช่วงคอนเสิร์ตหล่อทะลุโลกติดตามครอบครัวบันเทิงจัดเต็ม เฉพาะเรื่องนี้เตรียมเวลาไว้ให้เป็นพิเศษน่าจะสักเกินกว่าครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะเต็มที่พรุ่งนี้นะคะอย่าพลาด
รับรองว่าวุ่นวายและตลกมากๆแน่นอนค่ะ
ขณะที่เนปาลนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนปาลรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ คน
ค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าตัวเลขจะสูงขึ้นอีกเฉพาะในกาฐมาณฑุ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด รายนะฮะ เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปทุกช่วงข่าวและพบกันพรุ่งนี้เรื่องเล่าเช้านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากให้เราอยู่ด้วยกันเรื่อยไป เติมแต่งหัว